Drop point for your team.
ขณะนี้เครื่องบินกำลังจะลงเออเฮลิคอปเตอร์กำลังจะลงสู่พื้น เฮลิคอปเตอร์จะระเบิดแล้วคนโดด ครับกำลังจะลงสู่พื้นนะครับ มาแล้วครับผม ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว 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 จะถึงพื้นหรือไม่นะครับ ดูนะครับว่าจะถึงพื้นไหม อุ้ย ค้าง เน็ตไม่ดีนะฮะ เน็ตไม่ดี เน็ตแหลก ลงเป็นไหม
All right, lads, let's get it done.
ชีวิต เก็บ เก็บของก่อน เก็บของก่อน เก็บลูกซอง เก็บอะไรไม่ได้เลยนะครับผม เฮ้อ เน็ต โดดไปโดดมาเอา
Gas is closing in.
ฮึบ ฮึบ
Hostile U A V active.
ฮึบ เก็บอะไรก็ไม่ได้เลยครับตอนเนี้ย ท่านผู้ชม ลูกซอง ปืนกล เออ มาแล้ว มาแล้วตัว เน็ตแหลกครับ เน็ตแหลก ยิง เอา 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 ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห เน็ตแหลกครับ เน็ตแหลก ชีวิต เออ
Hostile U A V active.
รัว เอา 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 กระโดดยิง รอจด ตบ นี่ครับ
I've survived worse.
เรียบร้อย เสร็จไปสองศพ มีตัวมันฆ่ากันเองครับ ไป เก็บของ เก็บ เอา ชีวิต เหลือลูกซองบอกเดียว ไปถือปืนลงไปเลย กระโดดจ่อ ล่มไม่กลางตายนะฮะ โอ้ย โอ้โห โดนยิงละ โดนยิงละ โดนยิงครับ โอ้โห ในด้านหลัง ในถูกลอบสังหารด้านหลัง แต่มีไหน มีไหน โอ้ เจอแล้ว ก็ต้องหามุมเข้านะครับ หามุม หามุมออกมาแล้ว เพื่อยิงนะครับ มาแล้วครับ โดด อ้อมครับ อ้อม อู้ไทยไปเล่นเมืองเลย อ้อมไป มีไหน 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 มีไหนวะ หาก่อน หาก่อน ในตึกไหม ตึกไหม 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 เดินรอบบ้านเลยทีเนี้ย <coughs> เดินรอบบ้านเลยครับตอนนี้ มีไหนวะ แต่เราก็ต้องเช็คดูนะครับ ครับผม มาแล้วครับ มาเจอแล้ว ตาย น็อกละ น็อกละ โดนละ โดนละ โดนลอยลัง โอ้โห ด้านบน ด้านบน ปัง หมอบครับ หมอบก่อน หมอบก่อน เดี๋ยวโดนยิง หมอบก่อน โอ้ ตี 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 ตีให้หน้าแหกไปเลย ใส่เกราะครับ ใส่เกราะ เก็บอาวุธ เก็บอาวุธ เก็บระเบิดไฟ
You've got gas inbound.
เก็บเกราะเก็บทุกอย่าง
Safe zone relocated.
เก็บปืน ปืนดีๆมีไหนหมดวะ โดนระเบิด โอ้โห เกือบตายครับ โอ้โห โดนแล้ว โอ้โห ผมนี่หนีแทบไม่ทัน ปาระเบิดไฟไปก่อน หามุม หามุม เดี๋ยวหนึ่งมา วิ่งมาแล้ว วิ่งมา โอ้ปัง เช็คมุม โอ้ นี่เรียบร้อย เก็บไปละสาม ใส่เกราะก่อน ใส่เกราะก่อน
Gas is closing in.
เช็คก่อนครับ เช็คก่อนออก เช็คก่อนออกไป เช็คก่อนออกไป ใส่เกราะ ใส่เกราะ ใส่เกราะให้เต็มกันนะครับ ก่อนจะลงไป จะโดนยิง เวลาเล่นก็ต้องใส่เกราะทุกครั้ง ยิงเสร็จปุ๊บหาเกราะใส่เลย
Heads up.
แม็กอีกแล้วมั้งเนี่ย
Combatants are redeploying to the A O.
โอ้ สไลด์มาไปเลย โอ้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 หน้าเนี่ยหน้าเนี่ย เรียบร้อยน็อก หนีครับ หนี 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 นี่ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง สองเช็คครับเช็คก่อนเช็คก่อน ว่ามีไหน ครับ เช็คก่อนเช็คก่อน เช็คครับเช็ค ให้อัปเดตแล้วไปไปไป ตอนนี้เป็นเวลาลบไม่ใช่เวลาอัปเดต เช็คครับเช็ค หามุมดูนะครับว่ามันมีอะไร มีด้านล่าง ดูจุดแดงๆนะครับจะเป็นศัตรู เปิด ยู เอ พี หาครับหาหาเช็ค เดินเฉียงเฉียงดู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 
Fighting's done. The area's cleared out.
วงบีบละวงบีบละ ครับ ส่องดู ระยะไกลมันไม่เห็น เราก็ต้องซูมดู ยิงไม่ได้ไกลเกิน โอ้
Gas is closing in.
นี่ได้มุมพอดี นั่นนั่นนั่นข้างต้นไม้ อ้าวหนึ่งไม่โดนสองไม่โดน คอยเอาเต็มหัวเลยโอ้โหเฮดช็อตโอ้เรียบร้อย ไม่น็อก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 ยังไม่ตาย โดนยิงโดนยิงโอ้โหโดนยิงข้าง โดนลอบสังหารด้านข้างด้านข้าง ทำไงครับทำไง โดดลงไปสิลูก โดดลงไปเลยหมด ปั๊บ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  น็อกหนึ่ง ยิงน็อกหนึ่งหนึ่งยิงเลยยิงเลย ถอยถอยก่อนถอยก่อน ยิงรัวนะครับถ้ายิงรัวปุ๊บนี่คือแบบ อันนี้เลย เรื่องกระสุน
Got gas inbound.
ไม่ค่อยโดน
Safe zone relocated.
เอ่อเป้ามันสั่น เลย เอามาดิมาดิมามา มา เดี๋ยวมึงกับกูละมา
Gas is closing in.
แตกไปตายซะมัน
That's a win. Proper job.
จบเกม game over ของเต็มแล้วกลับบ้าน